Merry Christmas ทุกคนกันด้วยนะครับอ่ะ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 29 ธันวา บ่าย 2:55โอ้น้องคนนั้น ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มาสอนฆ่าไททันกับน้องคนหนึ่งนะที่เขาบอกว่าพี่สอนผมฆ่าไททันหน่อยเสียงเด็กกระตุกหน่อยพี่ครับสอนผมฆ่าไททันหน่อยได้ไหมครับโอเคได้นะครับน้องผมจะจัดให้ฮะ พี่จะจัดให้แบบดีที่สุดดีงามแบบอลังการเวอร์สถานจักรวาลพิภพสลบทุกเรื่องระดับสิ่งนะน้องคือตอนนี้เนี่ยก็ คือมัน วันนี้ผมนัดน้องวันอังคารไว้ว่าผมจะลงคลิปไงแล้วผมเพิ่งมาอัดวันอังคารไม่ทุกคนวันนี้วันที่29เป็นวันอังคาร ผมจะตัดเผาๆใส่น้องไว้นั่นแหละ <laughs> ก็มาถึงนะฮะก็จะมี setting นะตอนแรกเนี่ยเป็น3กับ3นะคุณอย่าเพิ่งไปปรับอะไรนะคุณเล่นให้ชินก่อนนะครับก็ มา ด่านแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็น City กับ Rewind นะครับให้เล่นก็ Easy ไปก่อนนะฮะโอเค คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมผมไม่อัดเครื่องนี้เลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเหรอ เครื่องมันไม่ไหวแล้วไงล่ะใช่ครับผมคุณฟังไม่ผิดฮะเครื่องมันไม่ไหวฮะ ก็ วิธีการฆ่าไททันเนี่ยคุณก็ต้องมีเพลงครับสักเพลงหนึ่งในหัวใจนะที่คุณแบบ เฮ้ย กูต้องฟังเพลงให้มันเพลินๆในการเล่นเกมละฟังมาโอเคนะผมก็ได้เพลงมานะก็โอเคนะครับก็ ไปฟังที่อะไรไปดูอะไรนะครับก็วิธีการฆ่าไททันอันดับแรกเนี่ย ให้ เริ่มจากการฆ่าไททันตัวนิ่งๆแล้วก็ไม่ให้มันเห็นตัวทุกคนแบบ stealth อ่ะ เข้าใจคำว่า stealth ปะเปิดโหมด dark ไง ก็ไม่ต้องเงียบอะไรขนาดนั้นฮะก็เราต้องกระซิบเว้ยไม่ให้ไททันได้ยินคือตอนนี้นะครับก็เราต้องฆ่าพอไม่เล่นก็วิธีฆ่าไททันนะครับก็เนี่ยเราต้องฆ่าจากตัวนิ่งๆนะฮะก็เล็งมันเนี่ยคุณเล็งไว้ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เล็งให้มันตรงกลาง ไททันนะฮะก็มีจุดตายตรงต้นคอนะทุกคนคงรู้ดีใช่ไหมก็พุ่งไปเลยฮะแล้วก็ใช้ลิงตี เอาใหม่ มันขยับละเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นแล้วกัน โอ้เอาใหม่เดี๋ยวผมจะโชว์ความเป็นแบบสอนน้องให้ดู ชึบ โอ้โหโชว์กูไม่โชว์แล้วกูฆ่าปกติดีกว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้นะฮะแป๊บนึง เฮ้ยทำไมกูฆ่าไม่ได้ทีวะ นะครับผมก็ เนี่ยนี่เดี๋ยวผมเนี่ย แนะนำให้ฆ่าไททันตัวพวกใหญ่ๆก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าจุดอ่อนมันเล็กนะ ของมันเล็กอ่ะเนาะ ก็เนี่ยพุ่งสลิงเนี่ยก็กดยิงสลิง2อันแล้วก็เนี่ยปุ่ม control ตรงเนี้ยเนี่ย ให้พุ่งมานะแล้วก็ตีเนี่ย ตอนตีนะครับมันก็จะเหมือนแบบการโจมตีอย่างเงี้ยพอฟุบเงี้ยเนี่ยจะง้างแป๊บนึงแล้วก็ฟุบนะฮะ ก็มันจะรอสักแป๊บหนึ่งอ่ะสักวิเกือบวิอ่ะเราค่อย เวลาคุณตีเอาพูดง่ายๆเลยคือเวลาคุณตีเนี่ยคุณต้องกดก่อนเผื่อสักวิหนึ่งนะก็แบบเนี้ย โอ้โอ้โอ้ no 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 มันไม่นิ่งแล้วเดี๋ยวผมฆ่าทิ้งแล้วกันตรงนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมฆ่าทิ้งแล้วกัน โอ้ทำไมผมไม่มีสมาธิแป๊บนึง คือเวลาเล่นเกมนี้คุณต้องใจเย็นนะ ค่อนข้างจะใจเย็น ไม่ต้องไม่ใจร้อนนะง่ายๆไอตัวนี้เห็นผมละ คือตัวไหนที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องวิ่งหนีกันนะ ไอเวนเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ คือ เอาง่ายๆคือคุณหัดใช้สลิงให้คล่องก่อนดีกว่านะ ค่อยไปฆ่าไททันก็เหมือน พวกหน่วยสำรวจอะหน่วยสำรวจอะไร หน่วยทหารฝึกหัดนะ ก็เขาต้องฝึกมาก่อนใช่ไหม ฝึกการวิ่ง ฝึกการใช้สลิงเห็นไหม ก่อนที่เข้าสนามจริงนะ ก็เราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ฝึกการบินการบินไหมนะ ก็บินให้รอบเมือง บินให้ถนัดรู้จุดกงจุดแก๊สว่าต้องทำยังไงนะ แล้วค่อยมาฆ่าไททันตัวนิ่งๆอย่างนี้นะแต่ทุกคน กูพูดที่อะไรเนี่ยนะก็มันฆ่าไม่ยากนะเนี่ย แค่คุณเล็งไปตรงคอมันแล้วก็ยิงแล้วก็ไปนะ ถ้าคุณเล่นคล่องก็จะแบบคล่องเหมือนผมมาเมื่อกี้แล้วก็เล็งให้มันตรงกลาง ไททันนะก็มีจุดตายตรงต้นคอนะทุกคนคงรู้ดีใช่ไหมก็พุ่งไปเลยฮะแล้วก็ใช้สลิงตี ที่แบบรู้แหละว่าตรงนี้อ่ะยิงตรงนี้อ่ะตายนะฮะเนี่ยประมาณเนี้ย คุณก็จะแบบโอเคกูแบบโอเคกูก๊อตแบบเนี้ย โอ้พลาดว่ะไม่เป็นไรนะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสมมติอ่ะคุณทำพลาดนะฮะก็แบบเฮ้ยกูตีไม่โดนชิบหายแล้ว ให้คุณตีขานะครับ <laughs> ตีขาฟันขานะครับ ก็แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้แล้วก็ตีขานะเนี่ยมันก็จะล้มลงไปนะก็ นิ่งนิ่ง <laughs> ก็ไปฆ่าไททันแบบปกติ นะฮะ ชึบนะฮะ เดี๋ยวผมอันนี้กูรู้สึกสอนยากไปว่ะน้องเขาอาจจะไม่เข้าใจกูสอนแบบ basic เลยแล้วกัน basic เดี๋ยวเติมแก๊สก่อนค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวผมกดโฟกัสตรงนี้ก่อนโฟกัสให้มันแสงมีแสงหน่อยแล้วกันเนาะ มันรู้สึกมืดมากเลยประมาณนี้แล้วกัน auto focus ประมาณไหนดีประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะก็ให้สว่างขึ้นมาหน่อย นี่นะก็จะเป็นเนี่ยคุณก็ไปตัดขาไททันก่อนนะ มือใหม่แนะนำถ้าเจอไททัน2ตัวให้วิ่งหนีก่อนนะแล้วก็ตีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูสอนเร็วไปปะเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยสมมติ เนี่ยคุณก็พุ่งมานะแล้วก็กดโจมตีนี่เนี่ยแล้วก็หันสลิงมันเงี้ยเนี่ยตรงคอมันแล้วก็ตี ยากไหม ยากปะไม่ยากปะเห็นไหม ดูกับผมไม่ยากแต่ทำจริงแม่งโคตรยากเลยใช่ไหมทุกคน <laughs> พวกกูสอนไม่เข้าใจไง คือเอาง่ายๆคุณต้องฝึกความเคยชินนะผมพูดได้แค่เนี้ย ความเคยชินคือทุกสิ่งนะทุกคนเข้าใจปะ คือแนะนำให้เล่นแบบนี้นะทุกคน บางคนบอกว่า พี่ก็พี่ใช้ skill ของรีวายอ่ะพี่เล่นตัวรีวายเป็นอ่ะผมจะ ไม่ใช้ skill แล้วกันลองกดตีธรรมดาเนี่ยผมก็ทำได้เห็นไหม ทุกคนก็ทำได้ทุกคนเอา <laughs> ไม่น่าพูดเลย ฟันตาแนะนำอีกอย่างนะครับคนสำหรับมือใหม่คืออย่าไปฟันตาไททันนะครับ เพราะมันอันตรายมากก็ดูจากคลิปที่แล้วแล้วกันนะ ว่ามันอันตรายขนาดไหน เฮ้ยผมขอใช้ skill รีวายแล้วกันผมไม่ถนัดเลย เวลาฆ่าไททันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบใช้ skill รีวายนะครับ เพราะว่ามันพอใช้ปุ๊บแล้วมันสามารถตีต่อได้เข้าใจปะ ถึงผมพลาดไปก็ตีต่อได้เข้าใจปะผมเลยชอบอย่างเงี้ย นะครับก็ถ้าอยากให้ผมสอนตัวเล่นรีวายเนี่ยก็บอกได้นะทุกคน คือสามารถบอกได้นะไอตัวรีวายเนี่ยตัวพิเศษสำหรับผมเลยคือแบบ โอเคแหละผมกูเล่นโหดอะตัวเนี้ย กูพูดได้เลยว่ากูโหดมากล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นะครับก็ผม มันไม่มีอะไรมากนอกจากความเคยชินแล้วก็ความชิลของคุณนะในการเปิดเพลงแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็อ้าวกูตายเริ่มใหม่นะตายก็เริ่มใหม่ตายก็เริ่มใหม่นะเล่นไปเรื่อยๆทุกคนรู้ป่ะกว่าผมจะเล่นแบบชินขนาดนี้แบบขนาดนี้ได้คือผม ในเวลาคาบเรียนผมเล่นตลอดครับเวลาว่างปุ๊บกูเล่นกูหยิบมาเล่นจนเพื่อนถามว่ามึงเบื่อป่ะ มันขนาดนี้ทุกคนแบบเกมมันน่าหนุกตรงไหนว่ามึงเล่นจนเบื่อ คือมันเห็นจนแบบโอ้ แบบ ทุกคนในห้องน่าจะรู้ว่าผมเล่นเกมนี้น่ะเวลาผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุณต้องทำงั้นเว้ยคือคุณถึงจะชินมันกับมันเว้ย ผมทำอย่างเงี้ยจนผมชินแล้วเนี่ย7 นาทีผมฆ่าไป19ตัว เนี่ย สบายเนี่ยทุกคนเวลาฆ่าคุณไม่ต้องไปสนตรงสนแต้มนะทุกคนมือใหม่ไม่ต้องไปสนหรอกรีบทำไมแต้มไม่ต้องสนหรอกทุกคน ขอให้ฆ่าได้ก็พอใช่ไหมหน่วยสำรวจเนี่ย การเก็บแต้ม มันไม่ใช่อะไรเรื่องที่ดีนะทุกคน มันก็ใช่เรื่องที่ดีแหละแต่ว่าคุณเน้นฆ่าดีกว่านะทุกคนไม่ต้องไปเน้นเก็บแต้มนะ บางคนบอกว่านี่พี่ใช้ skill รีวายทำไมผมใช้เอเลนก็ได้ไม่ใช้ skill ด้วยนะทุกคนดูนะ จะไม่ใช้ skill จะไม่เผลอกด S ด้วย ก็พวกคุณจะได้แบบไม่มีข้ออ้างแบบเอ้ยพี่ใช้แต่ skill รีวายทำไมพี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้พี่ <laughs> โอเคนะก็นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย โชว์พาวให้น้องกรีดไอ้เหี้ยโชว์พาวให้สาวกรีดไป คุณสอนอ๋อใช่ผมลืมสอนอย่างหนึ่งคือ เอาเวลาเดี๋ยวผมลืมสอนอย่างหนึ่งเวลาคุณพุ่งไปเนี่ย นะฮะ พุ่งไปปุ๊บ แล้วก็ ถ้าคุณพลาดอย่างนี้ไม่เป็นไร นี่นะฮะถ้าคุณพุ่งปุ๊บคุณอย่าลืมปล่อยสลิงฮะตีเสร็จปล่อยสลิงฮะใช่ครับการปล่อยสลิงคือสิ่งสำคัญนะทุกคน เออใช่ครับทุกคนอันนี้คือการปล่อยสลิงฮะแบบยิงไปปุ๊บตีฟันขาเสร็จไอชิบหายเอาใหม่เอาใหม่ ตีไปปุ๊บนะฮะตีปุ๊บฟันขาเสร็จปล่อยสลิงฮะแล้วก็พุ่งไปด้านหลังมันแล้วก็ตี โอเคผมตีพลาดขอโทษ โอ้จริงว่ะไม่ใช่ตัวรีวายกูไม่ได้หนักจริง เนี่ยแนะนำไม่ค่อยอยากให้ไต่แบบนี้นะไต่มันยากทุกคนเห็นไหมเห็นไหมไต่มันยากอย่าแล้วก็อย่าไปฟันตายด้วย <laughs> แล้วกูก็ฟันไปแล้วด้วย โอเคนะ ฟันขานะครับก็แล้วก็ฟันตัว ฟันตัวเหี้ยอะไรแบบประมาณนี้นะทุกคน คือฟันขานะครับ ฟันขา แล้วก็ฟันตัวนะครับสำหรับใครเนี่ยยังไม่ชินแบบไททันนิ่งอ่ะพี่ผมรู้ว่านิ่งอ่ะแต่ผมฟันพลาดอะไรพี่ทำไงคุณก็ตัดขาสิครับยากอะไรตัดขารอไปก่อน แล้วตัวที่นั่งอ่ะพี่จะทำยังไงแบบนั่งอย่างเงี้ยคุณก็ stealth ไปสิครับพี่น้องเข้าใจไหม เนี่ยผมฆ่าแป๊บเดียว5ตัวแล้วเนี่ย นะครับก็มัน ตามผมบอกเลยคือตามผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลย ว่ามันเป็นความเคยชินนะ ก็ใครดูมาขนาดนี้เนี่ยขอบคุณมากครับผมจะสอนอะไร trick หนึ่งฟรีๆให้นะทุกคน trick ไต่กำแพงนะนี่ปกติคุณจะไต่แบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันช้ามากครับกว่าจะขึ้นไปได้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันช้ามากครับทุกคน ผมจะสอนวิธีที่ดีกว่านั้นฮะ วันนี้ทีวีเดเล็กขอนำเสนอวิธีการไต่กำแพงฮะ นี่นะคุณปกติคุณเป็นมุมมองแถวนี้ใช่ไหมคุณก็แหงนขึ้นไปแล้วก็ยิงสลิงฮะ เนี่ยแล้วคุณก็พุ่งไป แล้วคุณก็กดกระโดด2ครั้งออกมาแล้วคุณก็เงยหน้าแล้วก็พุ่งสลิงเห็นไหมเร็วกว่าไหมเท่กว่าไหม เวลาเล่นสมมติมันมีโหมดเล่นกับเพื่อนเนี่ยถ้าเรามี skill เนี้ยแบบ เรามีแบบเฮ้ยเชี่ยมึงทำไมมึงขึ้นโอ้โหมึงขึ้นเก่งจังอะมึงหล่อเท่จังอะ ใช่ครับทุกคนมันรู้สึกจะหล่อเท่ใช่ไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ยืดขอตีหน่อยอ่ะเป็น หนานี้เสกะอุ้ย double kill อ่ะ double kill อ่ะ triple kill เป็นไง แล้วมึงลุกขึ้นมาได้ไง <laughs> ไปอุ้ยมึงลุกขึ้นมาจริงเหรอโอเคไม่เป็นไร นะครับก็สำหรับใคร <laughs> ติดกำแพงเฉยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับผม ผมไม่ขออะไรมากครับ แค่คุณดูก็ดีใจมากแล้วครับบ๊ายบายจ้า เอ้ยเอาใหม่สำหรับคลิปนี้ก็บายจ้า ผมไม่เอาตัวรีวายมาปิดไม่สวยปะไม่เป็นไรช่างเหอะ บายจ้า11 นาทีนะผมฆ่ารวมไปกี่ตัวก็ไม่รู้ <laughs> คือมัน ถามว่าเกมนี้มันสนุกไหมก็ ไว้แก้เบื่อ ฮะทุกคน คือถ้ามีโหมดเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมว่าผมน่าจะแบบอันดับหนึ่งของห้องอะ เข้าใจปะ กูเล่นจนแบบเล่นเป็นอันดับหนึ่งได้อะ คุณดูนี่เนี่ยผมฆ่า3ตัวรวดได้เป็นไง เรื่องธรรมดาทุกคน บ๊ายบายบายจ้าคลิปนี้บายดีกว่า
จะตามเธอไปทุกที่ให้มันจะกินในชายสเปซจะตามเธอไปทุกที่ถึงแม้ว่าขาจะเดินเซและถึงแม้ใครๆก็หาว่าฉันเป็นคนเกเรก็ยังจะตามเธอไปทุกที่จะ follow you every